กิน ใส่กุ้งด้วย ใส่ชุบแป้งทอด น้องพรขอบใจนะที่ให้กาแฟพ่อใหญ่เบร่ามา ขอให้ขายดิบขายดีนะคะคุณน้อง อันนี้ขนมโฮมเมด ซื้อเอาค่ะ 28 บาท 28 โครนพ่อใหญ่เบร่าไม่อยากให้ทำ แกซื้อมา นี่ชิ้นที่สอง อันนี้ใส่ให้เต็มหน่อยไข่ ใส่ชีสเข้าไป ใส่ไปเลย นี่พอเราเอากุ้งใส่ข้างในนะคะ แล้วก็ ชุบแป้งทอด ชุบแป้งทอด แล้วก็เราต้องมาประกบให้ตรงนี้มันเข้ากันเลยนะ ใส่กุ้งด้วยสองตัว สองตัวพอเดี๋ยวมันจะแน่นไปจะไม่สวย พอเราใส่แป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ช่วยมันตรงข้างๆนี้ให้มันเข้ากัน มันจะ <laughs> มาบีบใส่กันแล้วก็เอามา ใส่เกล็ดขนมปัง เห็นไหมคะ เกล็ดขนมปัง แล้วก็เอาลงทอดเลย จะออกมาสวยงามอยู่ เขาท่าทำเป็นทำเป็น เดี๋ยวจะทำให้คุณลูกขากินวันเกิดเขา แล้วค่ะกินได้แล้ว เดี๋ยวป้าแอนจะผ่าตัวนี้ ออกมาสวยงามอยู่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะอาหารเช้ากว่าจะได้กิน <laughs> ใช้เวลานาน มีดอกไม้ด้วยค่ะ เพื่อความสวยงาม Är det good, darling?
อร่อย
อร่อยมากๆอ่ะ
อร่อยมากมาก
อ๋อ <laughs>